เซลฟี่บอดี้ อุ้ย
กำเริบแล้ว มึงตวาดใส่กูเหรอ
ปลูกต้นไม้อีก ปุ้งปุ้ง
Today. Oh my God, what is that? Oh my God.
ว้าววันนี้ได้ skin แจกแล้วนะคะแต่ฉันยังไม่ได้เหรียญผีอันนี้นะคะเหรียญวิญญาณนะคะยังไม่ได้ต้องไปเล่นเอาก่อนนะคะแล้วก็จะมาเรียก skin กันนะจ๊ะเออกิจกรรมดีๆแบบนี้อย่าลืมมาทำกันนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นไปกดกันดีกว่านี่กดไปสองคลายเครียด หรือเครียดกว่าเดิมก็ไม่รู้ <laughs> นี่นะคะพอเราเล่นเสร็จก็จะได้เหรียญวิญญาณมานะคะเหมือนวันปกติที่เราทำกันเลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็เอาไปนี่ งูหุ่นเงาจริงเท็จนะคะแล้วก็เอาไปเลยค่ะ แล้วก็มาเล่นอันนี้นะคะเออฉ่ำๆเนาะอันนี้คืออะไรเราก็กดดูนะคะว่ามันเออมันใช่อีนี่จริงๆไหมนะคะอันนี้ไม่ตรงกันนะคะอีพื้นตรงเนี้ยมันมันคนละสีกันแล้วก็ตอบกรุณาตัดสินว่าเงาที่กำลังแสดงอยู่เป็นผู้ที่ถูกขังจริงไหมเราก็ตอบว่าใช่นะคะเพราะ ทำไมมันไม่ใช่อ่ะ <laughs> ต้องตอบว่าไม่ผู้ถูกขังคือ เราตัดสินว่าเงาที่กำลังแสดงอยู่เป็นผู้ถูกขังจริงไหมมันใช่ไง เออนี่ไงช่วยเหลือสำเร็จนะคะก็ซ้ำๆไปเลยแต่เมื่อกี้เป็นไรไม่รู้แล้วก็กดใช่นะทำไมมันแบบเสียงหัวใจงง นี่แล้วก็เสร็จนะคะวันนี้เราก็ได้เลือก skin นะคะ oh my god skin ฟรีนะคะ oh my god เราก็จะเลือกสีแล้วก็จะไปรีวิวกันนะคะทุกคน oh my god นี่ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V นะคะก็มาอยู่กับ skin สีนะคะเราเลือก skin สีทุกคนเลือก skin อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะจ๊ะว่าเออเลือกอันนี้เอออย่างน้อยทุกคนฉันว่าทุกคนต้องเลือกฉี่อย่างแน่นอนเพราะว่าคือ skin สวยนะคะคือตัวละครนักเขียนนิยายก็สวยแหละแต่ถ้าจะให้เลือกระหว่างนักเขียนนิยายกับฉี่ทุกคนก็น่าจะเลือกฉี่กันนะคะเราอยู่กับ skin ที่มีชื่อว่า อะไรนะทุกคนมีชื่อว่าอะไรพูดพร้อมกันเถาเมืองเหยียนนะคะทุกคนเออใช่ไหมเมืองเหยียน ใช่แหละเออ skin นี้นะคะ <laughs> ก็นะคะก็เป็น skin collab เจ้าสาวอะไรสักอย่างเนาะเจ้าสาวกระดาษอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะคะเราไม่เคยจำอะไรสักอย่างเพราะฉะนั้นไม่เสียเวลานะครับไปดู skin ฉี่กันเลยดีกว่า มาจ้ามาจ้ามาจ้าล่าสุดไปเล่นนักเชิดหุ่นมากับเพื่อนปึ้งนี้โอ้ยเราจะมาเป็นสีอีกันนะคะโอ้ my god เออว้าย แรงมากนักเขียนนิยายโอ้ my god ถือว่าเป็นการรีวิวไปด้วยกันเลยได้ไหม <laughs> ตลกอ่ะ ว้ายอุ้ยอะไรอ่ะโชว์อะไรกันเอ่ยโชว์อะไรกันคะโชว์อะไร พี่ก็มีค่ะน้องพี่ก็มีไม่ต้องมาโชว์หรอกแต่พี่จะเล่น skin แจก <laughs> กดเลยค่ะทุกคนมาแระมาแระและก็มาแระว้ายเก๋มากเข้ากับอันนี้มากเลยอันที่ห้อยกระเป๋าของลิงคิกอะเออคือเก๋เวอร์ นี่นะคะถือค้อนแบบ fierce ๆเลยนะคะ คือแบบเก๋ๆมากเรามาปั่นตรงนี้กันดีกว่านะคะทุกคน <coughs> รู้สึกเจ็บคอ ผู้ล่าคือแม่มดแห่งความฝันเมื่อกี้มันเดินมาดูฉันอะเมื่อกี้อันนั้นมันขึ้นอะแต่แบบ มันไม่มา มันลากไปนู่นไปไล่ infinite นักกายกรรมด้วยเราต้องรีบปั่นนะคะเราจะได้ไปตบผี ว้ายสิบสองไปแล้วเพื่อนสิบสองไปแล้ว เพื่อนตายห่าแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปซ้ำเครื่องเพื่อนชอบความแบบอันเนี้ยมันเป็นแบบเออคอนน่ะคอนตีตะปูอ่ะเออ feel แบบโนบาระอ่ะเก๋เวอร์ แต่พวงกุญแจลิงคิกเข้ากับ skin นี้เวอร์นะ มันตัดกันดีเนาะมาดูทำให้ skin ดูสดใสขึ้น เพื่อน อุ้ยแล้วแล้วนักกายกรรมไปไหนอ๋อนักกายกรรมอยู่นี่ ว้ายแรงมากโดนหมากัด อย่าไปล้มใกล้เก้าอี้นะจ๊ะว้ายลูกงูอีกตัวกำลังไป ฉันเชื่อว่าฉันจะสับได้ ตีลูกงูออกไปก่อน อุ้ยนางสาวฉันอะ มามามาอยู่กับฉัน มาสิแก หนีหนีหนี หมาหลุดแล้วหมาหลุดแล้ว หมาหลุดแล้ว สับเพื่อนเอาค้อนทุบหน้าผีเอาค้อนทุบหน้าผี วู้ แขนเจ็บโนบาระตัวจริง โนบาระตัวจริงโนบาระตัวจริงผู้ราเปลี่ยนเป้าหมาย ผู้ราเปลี่ยนเป้าหมาย ผู้ราอยู่ใกล้ฉัน ว้าย เตลปิปริปิ เซลฟี่ปริปิ เซลฟี่ปริ อุ้ย
กำเริบแล้ว มึงตวาดใส่กูเหรอ
ว้าย โอ้ยมันเกินอ่ะโชว์มันน่ะ เอาค้อนมาทุบผีอ่ะฉันตายเองเลยปะเนี่ย ไม่นะรีบไปซะรีบไปซะไม่ต้องมาช่วยออกไปเลย <laughs> ไผ่ความมัน รีบไปรีบไปไปออกแม่งูมันแพ้มันตลก แม่งูอะไรมาแพ้คะตัวที่เก่งที่สุดในปัตตภีสามารถเสกลูกน้ำได้แปดล้านตัวยิ่งกว่างูยุงคลอดลูก ถ้าเธอแพ้ฉันก็รู้สึกชนะแล้วค่ะต่อให้ฉันจะตายก็อีกก็เถอะ <laughs> เรารู้สึกว่าเรากลับมาเจอเพื่อนคนเดิมนักกายกรรมโอ้ my god เรากลับมาเจอนักกายกรรมผู้ชายที่เราปกป้องแต่เราไม่สามารถปกป้องตัวเองได้อะ <laughs> ตลกอ่ะฉันฉันปกป้องเขาได้แต่ฉันไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้ว อุ๊ย เจอถุงอ่ะ เจอน้องถุงอ่ะ น้องถุงอยู่ฝั่งหนูแน่เลยอ่ะมันไม่มาหาเราหรอก วายน้องถุงยังไม่ได้แผลเลยเครื่องจะเสร็จแล้วนะหนูไล่ชาไปนะคะลูก เครื่องเสร็จแล้วเออดูนะคะทุกคนคือมันถือค้อนคือสวยมากชอบ ชอบตรงนี้แหละแต่แบบเวลา อยู่ๆก็เป็นไกลทองนะคะอยู่ๆก็หอกไกลทองมาแต่ไหนก็ไม่รู้นะตลกมาก ฉันเป็น ไกลทอง เหมือนมากเลยนะแล้วผูกแบบ ผู้แดงๆตรงปลายน่ะเห็นไหม ผ้าแดงๆเออไกลทองค่ะอีนี่ เราไปซับดีไหมเราเราทำตัวเสลอดีกว่า เสลอ อีซานาควงโซนาอีนานาเควลาอีนาโซ กิโซโซโซว้ายห้องวี โตโตโต โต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  ยังตะปลูกต้นไม้อีก ตุ้งตุ้ง
Today. Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
อุ้ย แล้วตีโดนฉันได้ไงเนี่ย เธอคนนั้นคือฉันอีกคนรีบหนีไปแฝดพี่ แฝดพี่หนีไปเครื่องเตรียมละ มันมาหาฉันหรือเปล่า ว้าย สุด ไปแล้วสุดซอนเอาความมาทำไมผู้ชายผู้ชาย โอ้ย ลูกไฟอุบาทฉันจะตายอีกแล้วหรอ ฉันจะตายอีกแล้วหรอไม่นะ คือมันคิดไม่ทันอะในหัวอะมันสั่งว่าตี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 แต่มันไม่ตีนะ อุ๊ยอุ๊ยมาช่วยฉันหน่อยมาช่วยฉันหน่อยมาช่วยฉันหน่อยผู้ชายตรงนั้นน่ะฉันรู้ว่าเธอรักฉัน ปอกแปกโดนปอกแปกเปิดประตูแล้วอุ๊ยอุ๊ยนักกายกรรมมันมาจริงมันมาจริง แล้วลุ่มอยู่ไหนเนี่ย ไปค่ะ ขึ้นข้างบน เย้ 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 ไป โอ้โหหลุมไม่ได้อยู่ตรงนี้ตอนลาบูบู มันกลัว มันกลัว ว้ายมันกลัว ฉันมีสิบสอง ฉันไม่สามารถออกหลุมได้ ตาแดงจะหมดแล้วนะเพื่อนมาไหมช่วยฉันอีกรอบมาช่วยฉันหน่อย ตาแดงหมดแล้ว ว้ายทุกคนรักฉัน แฝดพี่กำลังมาช่วยฉันอยู่ตรงนู้น ทุกคนรักฉันมาแล้วเอาเป็นใจเอ็นเกม ดึงฟรีค่ะจังหวะนี้ไปค่ะไป ฉันมีสิบสอง แพ้แล้วค่ะแพ้แล้วค่ะเขามานี่กันละค่ะลูกเขามานี่กันละค่ะว้ายชนะเลิศโอ้ยแฝดพี่ อุ้ยอุ้ย ว้ายรอดรอดสี่รอดสี่ <laughs> เก๋ว่ากเลิศเกิน เลิศเกินนี่กดไลค์เลยเสด็จพี่ให้ฉันรับตีนแทนแล้วก็ไม่มาช่วยอีกเลย ผู้ชายที่ฉันเคยช่วยเราที่แล้วแล้วก็กลับมาช่วยฉัน น้องไข่ดำ อุ๊ยอะไรอะซื้อปอกแป๊กเพิ่งเห็น ทุกคนเก่งมากว้ายเลิศฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเออถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ โอ้ my god นะคะคือคือแบบโอ้ my god เป็นการรีวิว skin ที่เลิศมากนะคะเพื่อร่วมทีมมันคือเลิศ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 เลย นะคะก็คือแบบปังๆผู้ชายเราที่แล้วกลับมาช่วยเราที่นี้เหมือนแบบพระเอกกับนางเอกเจอกันเลยอะเออมีผู้ชายปกป้องอีกแหละจากคลิปรีวิวที่แล้วประดับลัคกี้กายก็มีผู้ชายปกป้องตานี้ก็คือแบบผู้ชายก็มาปกป้องนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปหาแลก skin กันมาเล่นนะคะ skin สวยแจกฟรีแบบนี้อย่าลืมนะคะก็การรีวิวคลิปของดิฉันขอจบเพียงเท่านี้ไปแล้วนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย